กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER กับรายการเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 3 พบกันทุกเย็นวันอาทิตย์แบบนี้ เวลา 18:30 น.หลายคนร้องขอมาว่าอยากดู EP ที่ 3 ไวๆ งั้นผมก็จัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามีคลิปเยอะมากนะครับ งั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยสำหรับใครที่อยากจะกดติดตาม TikToker ท่านไหนก็สามารถเข้าไป Follow ติดตามได้นะครับ ผมทิ้งเครดิตให้ทุกคนเลยนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ลุยกันเลยครับ มาครับคลิปแรกของเราวันนี้จะได้กี่กะโหลกกันนะฮะ ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็ อ้าวหลับ หลับเฉย โอ้โห ฟ้าผ่าซะด้วย โอ้โหเชี่ยตกใจ โอ้โหผีไล่ตาม โอ้โหตกใจจริง มาให้คะแนนความหลอนเลยแล้วกันนะครับ คะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้3เต็ม5นะครับผม โอ้โห รู้สึกว่าตกใจเสียงกรี๊ดนะทุกคน แล้วก็แบบว่าผีดูน่ากลัวมากนะครับผมสำหรับคลิปแรกนะ แบบว่ามันไล่ตามอะเฮ้ย สยอง มาครับ คลิปที่2ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีคนเดียวไม่ใช่เหรอ เอาแล้วทำไมยิงหัวไป2อะ ยิงครั้งเดียวมันดาวไปแล้วแต่ทำไมมันยังยืนอยู่ สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปที่2นี้นะครับผมให้2เต็ม5แล้วกันนะครับรู้สึกว่ามันยังดูไม่หลอนอยู่นะครับแต่เพลงประกอบนี่สิทุกคน <laughs> ทำเอาซะหลอนเลยนะฮะสิ่งที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเกิดจากการบั๊กของเกมนะครับผม ต่อกันเลยกับคลิปที่3นะครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้เล่นคนหนึ่งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาสุ่มทีมไปหรือว่าเขาเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับแต่ตอนนี้เขาโดนยิงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มาดูเพื่อนของเขาเล่นนะครับผมซึ่งเพื่อนของเขาคนนี้เนี่ยกลับไม่มีหัวนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่หลอนมากๆเลยเนาะสำหรับผมแล้วนะครับผม โอ้โหทุกคนดูดิไม่มีหัวเลยอะ มันเป็นลางบอกเหตุหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยผม นี่น่าจะเป็นผู้เคราะห์ร้ายนะเนี่ยทุกคนดูดิเขาไม่มีหัวจริงๆโอ้โห น่ากลัวมาก ดูสิ ผู้เล่นคนนี้เขาแบบ โอ้โห น่ากลัวทุกคน เขาจะโดนยิงหรือเปล่า เฮ้ยตายไหม ตายปะเฮ้ยรอดเฉย คะแนนความหลอนคลิปนี้นะครับผมให้4เต็ม5เลยนะครับเพราะว่ามันมีความน่ากลัวอยู่เนาะผมไม่เคยเจอนะแบบว่าสุ่มไปเจอผู้เล่นที่แบบหัวขาดหรือว่าไม่มีหัวแบบเนี้ย มันดูแล้วแบบว่ารู้สึกน่ากลัวนะสยองขวัญจริงๆนะครับ มากันกับคลิปที่4นะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว หุ่นอดัมกลางโคโน่ เฮ้ย แปลกมากเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ เชี่ยอย่างหลอนเป็นผมก็ออกจากโซนฟรีสไตล์แล้วนะเนี่ย แน่นอนว่าคะแนนความหลอนคลิปนี้นะครับผมให้4เต็ม5ไปเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าหลอนมากๆครับคืออยู่ดีๆหุ่นอดัมที่แบบยืนอยู่ตรงนั้นแหละมันกลางโคโน่เองอ่ะ คือเจอตอนกลางคืนเป็นใครใครก็ออกครับผม มาดูเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นต่างประเทศกันบ้างครับทุกคนจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันฮะ คือผู้ชายคนนี้เขาน่าจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับผมแล้วเขาก็มาที่สุสานจากนั้นเขาก็โดนอะไรไม่รู้นะครับเหมือนเป็นไฟอะทุกคน แล้วเลือดลดด้วยนะ เฮ้ยแปลกมากแปลกมากอันนี้แปลกจริง คือเหตุการณ์แบบนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะทุกคนผมให้คะแนนความหลอนไป4เต็ม5เลยละกันนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าเขาจะเดินเข้าไปในหลุมฝังศพของสุสานเนาะแล้วจากนั้นไฟก็พุ่งเข้ามาที่ตัวของเขาเลยโอ้โหอันนี้โคตรน่ากลัวนะฮะ คลิปต่อมาคลิปที่6โอ้โห ดูก็รู้แล้วว่าเป็นใคร GM อโตะฮะเขาบอกว่าเกมนี้มีผีจะเป็นยังไงไปดูฮะ
เจมส์ครับทำไมผมเล่นบางตาเหมือนมีคนหัวตะวุธใกล้ๆต่อทั้งๆที่ไม่มีใครหลอนมาก น้องครับ
หลอนนะเนี่ย ฟังเรื่องผีจากปาก GM
บางทีมันอาจจะมีวิญญาณอยู่
เออ
คนที่น้องไป ยิงเขาอะ
เออ
แล้วสมมติว่าเขาตายในเกมใช่ไหมเขาจำชื่อน้องได้
เออ
ถ้าเกิดเขาไปตายในชีวิตจริงอะเขาอาจจะมีความแค้นอยู่กับน้องว่าเอ้ยคนนี้ไงที่มันยิงเรา
ครับ
เฮ้ยคนนี้มันเล่นเก่งนี่หว่าเราอยากเล่นเก่งแบบเขาก็จะแบบ
เออ
มาตามติดชีวิตน้องเงี้ยบางทีน้องแบบเล่นเกมอยู่ใช่ป่ะ
โอ้โห
จะได้ยินเสียงคือเสียงมันอาจจะไม่อยู่ในเกมน้องแต่เสียงมาอยู่ในหูน้อง นะครับมันจะเป็นเสียงเข้ามาในหูแบบฟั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 บเงี้ย
หลอน โอ้โหคนดาวลุกเลย
ก็เป็นได้
คลิปนี้ให้ไป1เต็ม5ก่อนนะครับผมคะแนนความหลอนอาจจะไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับผมด้วยความเป็นตัวของ GM อาโตะเนาะมีความกวนๆแบบ <laughs> ตอบคอมเมนต์น่ะมันก็แบบทำให้ฮาไปเลยนะครับผม <laughs> ต่อกันเลยฮะ
อันเนี้ยคือน่ากลัวมากคือแบบลงมาข้างล่างประมาณเที่ยงคืนไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลยคือพ่อแม่นอนหมดแล้วแล้วอยู่ข้างล่างคนเดียวสักพักหนึ่งได้ยินเสียงกุญแจดังปุ้งล่างปุ้งล่าง
เออ อ้าวอีกแล้ว <laughs> กูโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนอีกจนได้ฮะ โอ้ยโดนหลอกอีกแล้วทุกคน <laughs> เหมือนกับ EP ที่แล้วเลยนะผมเอาคะแนนความหลอนไปแค่1 เต็ม 5ก็พอนะครับผมโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจฟังนึกว่าจะเป็นเรื่องหลอนที่ไหนได้กุญแจดังโป้งล่างไง
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้องลัง
มากันกับน้องบอทสยองอีกแล้วนะครับคลิปจากคุณโอ๊ต0125นะครับผมคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
คือทุกคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงเนี่ยคือผมเห็นน้องบอทคนหนึ่ง
โอ้โหดึกแล้วด้วย
ตัวหนึ่งอะดูดิ
บอทเหรอนั่น
แปลกๆนะทุกคนเวลาผมไปไหนน้องเขาจะเจอผมตลอดเลยนะครับ
เออ
ผมว่ามันน่ากลัวนะฮะเหมือนแบบ
บอทจริงหรือเปล่า
เวลามีใครตามเราอยู่นะฮะ
เฮ้ย
ดูทุกคนเขายังตามเราอยู่นะครับ
อย่านะเว้ย
เดี๋ยวพี่จะลองแบบวิ่งหนีไปไกลเลยนะว่า เขาจะเห็นพี่ไหม
โอ้โห
ลองวิ่งไปไกล
คือเราจะเห็นแค่แบบว่าบอทวิ่งหนีตัวเราใช่ป่ะแต่อันนี้บอทตามเราเว้ย
ดูทุกคนยังเห็นพี่อ่ะทุกคนดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่าแบบเกมเขาโปรแกรมให้บอทมันน่ากลัว
โอ้โห เว้ยนี่หลอนจริง
ผมว่าเอาไปมาบอทมันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
บอทจริงบอทจริงทุกคน
ลองหนีไปไกลๆดู ลองไปไกลกว่านี้
ถ้าคนจะยิงเจ็บกว่านี้นะ อันที่จริงอ่ะมันมีแต่บอทหนีคนแต่อันนี้มันตามคนเลยนะ
เนี่ยตรงนี้ นะ เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ยังจะเจออีกเหรอ
ตามมา
โคตรน่ากลัวเลยทุกคน
โอ้โห
เชี่ย
นิ่งไปแล้ว
บอท Free Fire ปะเนี่ย
โอ้โห
ยืนดูด้วย
ยืนดูซะด้วย
ยืนดูด้วยขนลุกหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ
เดี๋ยวพี่จะลงไปยิงนะครับพี่เริ่มไม่ไหวแล้วพี่จะลงไปยิง
จะไปยิงเขาเลยงั้นเหรอ
เลยถ้าเรากลัวตัดเฮ้ย
คิดดีแล้วเหรอ เอ้า
เอ้า
หาย
เฮ้ย
เฮ้ย เชื่อขนลุกว่ะ
หายเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
เอ้า บอทหายเคยเป็นผมไหม
เอา
เฮ้ย
หายจริง
<coughs>
โอ้โห หล่อนะทุกคน
อ๋อเอาตกโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห เฮีย
ทุกคนเห็น มันที่ผมเห็นปะ
โอ้แอบหลังกำแพง
เชี่ย
โอ้โห
แอบมองด้วย
จะหลอนไปไหนวะนั่น
มันคนหรือมันบอทวะผมว่าคนว่ะ
เฮ้ ย
คนแกล้งไอ้จบเกมนี้เราไปพักแล้วไม่ไหวแล้วง่วง
ไอ้เชี่ยขนลุก บอทจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
วิเชี่ย
โอ้โห พอแล้วภาพก็ตัดฮะ คะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้5เต็ม5เลยนะครับผมคือแบบว่าถ่ายทอดออกมาได้อย่างหลอนมากนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าบอทที่เราเห็นในคลิปนี้มันเป็นบอทจริงหรือว่าคนเล่นนะครับผม ซึ่งแบบน่ากลัวมากนะ มากันคลิปต่อมาเลยนะโอ้โห เหมือนบ้านโชคดีเลยว่ะทุกคนใครเคยดูซีรีส์บ้านโชคดีช่วงไทยรัฐบ้างเนี่ยนี่เลยฮะบ้านผีสิงของจริงนะครับทุกคนมันเคยออกในEP ที่1ไปแล้วเนาะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมจะเป็นยังไงใน part นี้นะครับไปดูฮะ ฉันซื้อบ้านหลังนี้ได้1 เดือนแล้วหลังๆมาเริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นฉันอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว ราคามันถูกมาก น่าแปลกใจจริงๆ ไอ้เหี้ยอ่านไม่ทันละ <laughs> เวลา 19 นาฬิกาฮะ ฉันเปิดเพลงฟังก่อนนอนทุกๆคืน ง่วงแล้วสิฉันไปปิดทีวีแล้วนอน เพราะทุกๆวันฉันต้องรีบตื่นเช้าไปทำงาน และเขาก็ฝันนะทุกคนดูดิ มีคนผลักฉันจากด้านหลัง มีคนกรี๊ดด้วย เชี่ยผี ช่วงนี้เริ่มฝันแปลกๆบ่อยมากและเหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา โอ้โห บ้านผีสิงของจริงฮะ ฉันรีบออกไปทำงานแต่เช้า โอ้ยโอ้ กรี๊ดดังจัดเลย กรี๊ดดังจัด โอ้ยตัดต่อได้อย่างน่ากลัวมากฮะ อ่ะคลิปนี้ก็ให้ไป5 เต็ม 5นะครับผมความหลอนถือว่าจัดเต็มมากนะครับผมทำออกมาได้อย่างน่ากลัวแล้วก็หลอนสุดๆเลยนะครับเหมือนกับเป็นเรื่องราวต่อจากEP ที่1ของเราเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้อ่ะเป็น story ที่แบบทำออกมาได้อย่างน่ากลัวมากนะครับแต่ซับนี่ผมอ่านแทบไม่ทันเลยจริงๆนะครับผม ต่อกันเลยกับคลิปสุดท้ายนะครับผมคลิปนี้ก็มาจากผู้เล่นที่มีชื่อว่าเหมียวเอ็กเซอร์โดยเขานะครับได้มาเล่าประสบการณ์จริงผ่านเกม Free Fire สมัยตอนที่เขาอยู่ป.6 นะครับก็ได้เข้าค่ายวิชาการแล้วก็พบเจอเข้ากับเรื่องแปลกๆสุดหลอนที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาเองนะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันครับ
ผมก็เดินไปห้องน้ำหลังโรงยิมนะครับกายก็เดินตามมา
อ่า
แล้วทีนี้กายก็ถามว่าเออจะเข้าห้องไหนอ่ะผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราเข้าห้องแรกก็ได้
อืม
กายว่าเออเดี๋ยวเราเข้าห้องข้างๆห้องที่สองโอเคผมก็เข้าไปปุ๊บล็อกประตู ก็ทำการยืนฉี่ครับ
อ่า
ก็ได้ยินเสียงกายยืนฉี่อยู่ข้างๆนะคนละห้อง
ครับผม
สักพักหนึ่ง ผมได้ยินเสียงแบบ เหมือนกายล้มอะครับในห้องข้างๆในห้องที่กายอยู่ห้องที่สองอะ
เฮ้ย
ยังแบบตึ้งแบบเหมือนหัวฟาดกับกำแพงผมแบบอุ้ยตกใจแล้วทีนี้ผมก็แบบ
โอ้โห
คือตอนนั้นผมก็ยังฉี่ไม่เสร็จแต่ผมก็ตะโกนถามว่ากายไปเลยหรือเปล่าแต่ก็แบบ ไม่มีเสียงตอบกลับเลยนะว่า
ไม่ตอบเลยเหรอ
ก็ไม่มีเสียงตอบกลับของกายเลยแบบดังตึ้ม
เออ
แล้วทีนี้ผมก็ ฉี่สักพักหนึ่งแล้วผมก็รีบเปิดประตูออกไปครับแล้วก็ไปดูห้องข้างๆคือ เห็นว่ากายล็อกประตูอยู่นะครับคือผมเข้าไปดูกายไม่ได้ทีผมก็รีบวิ่งไปเลยครับบอกคุณครูบอกยามนะไม่รีบมาช่วยหน่อยมี
ครับ อืม
กายล้มอยู่ในห้องน้ำโอเคผมก็รีบคือรปภอะไรคุณครูก็รีบวิ่งมาช่วยกันนะครับ
อืม
ก็ยามก็ ถีบประตูเข้าไปเลยนะครับก็ถีบอยู่สักพักหนึ่งประมาณสัก3 นาทีก็เปิดได้ก็เปิดเข้าไป ปรากฏว่าในห้องนั้นนะครับ
ครับ
ไม่มีอะไรเลยนะคือเป็นห้อง
เฮ้ย
ว่างเปล่าครับเป็นห้องน้ำแบบ
เชี่ย
ไม่ใช่ห้องเป็นห้องน้ำเปล่าๆเลยแล้วผมก็แบบเฮ้ย คือแบบมันเป็นไปได้เหรอคือเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่ากายคือกายเดินเข้าห้องน้ำก่อนผมด้วยนะคือผมเห็นเลยว่ากายเข้าแล้วทีนี้ผมก็มองจากด้านบนนะครับคือแบบซ้ายขวาว่าเอ้ยกายปีนออกไปเหรอหรือเปล่าซึ่งแบบกำแพงคือมันชิดกับหลังคาครับคือมันไม่สามารถปีนออกไปได้ผมก็แบบ
เออ โอ้โห
เฮ้ยประตูก็ล็อก
ครับ
ข้างล่างประตูก็ไม่มีนะครับข้างล่างประตูก็ไม่ได้มีช่อง
เออ
ข้างบนผมก็แบบเฮ้ยกายหายไปไหนแล้วทีนี้คุณครูก็ถามว่าไหนไหนเพื่อนเธอผมก็เลย
อืม
ว่าเอ้ยผมมาเข้าห้องน้ำกับเพื่อนจริงๆนะแล้วเพื่อนหายไปไหน
เพื่อนแกล้งหรือเปล่า
แล้วทีนี้ยามเหมือนบอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกมันน่าจะล็อกเองผมก็แบบหึ มันจะล็อกเองได้ยังไงคือมันเป็นไอเนี้ยครับที่ล็อกแบบดึงล็อกครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ล็อกเอง กร
ไม่ใช่ลูกบิดอะครับเป็นกลอนนะเป็นกลอนประตูอะประมาณนั้น
เป็นกรเหรอ เออ
ผมก็แบบโอเคไม่อะไรดีกว่าผมเดินออกมาไปพักก็ไปพักที่เดิมครับที่เก้าอี้ที่ผมไปนั่ง
ครับ
ทีนี้ก็ ผมก็เห็นกายครับเดินมาจากห้องน้ำผมก็แบบเฮ้ย
ทำไม
ใช่กายหรือเปล่าคือแบบอยู่ไกลนะครับกายก็วิ่งมา ผมเลยถามว่าเอ้ยกายไปไหนมา กายก็ว่าเออเราไปนั่งเล่นอยู่ข้างนอกอะ แล้วก็ถามว่าเอ้านายได้ล้มในห้องน้ำหรือเปล่าเราได้ยินเสียงนายล้ม
เฮ้ย เชี่ย
กายก็บอกว่าไม่ได้ล้มนะเราก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินออกมา
เฮ้ย
ผมก็แบบเฮ้ยจะเดินออกมาได้ไงคือประตูมันยังล็อกอยู่เลยอะ
ขนลุก
กายก็ว่าจริงเหรอประตูมันล็อกจริงเหรอผมก็แบบอ๋อไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะคือกายก็ว่าเออเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในห้องรอนะเราจะไปทำกิจกรรมกับเพื่อน
เฮ้ย
ผมว่าโอเคเดี๋ยวสัก
ใช่เหรอ
5 นาทีเดี๋ยวเราตามไป
โอ้โห
ผมก็นั่งอยู่ตรง หน้าประตูทางเข้าออกนะทีนี้ผมก็โอเคละเริ่มรู้สึกโอเคผมก็วิ่ง
ขนลุก
ผมก็เปิดประตูเดินเข้าไปในห้องประชุมนะครับ
ครับผม
คือรุ่นพี่เนี่ย จับเป็นกิจกรรมอะครับ
อา
คือจับคนช้านะครับไปเข้าห้องน้ำแล้วมาช้าก็มีอยู่ประมาณ3คนครับก็
อืม
คือมีผมแล้วก็ผู้หญิงอีก2คนก็ไปอยู่ตรงด้านหน้าของทุกคนครับทุกสายตามองมานะ
อา
ก็ให้เล่นกิจกรรมที่เป็นแบบน้องชื่ออะไรครับแบบน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อะไรอย่างเงี้ยนะ
น้องชื่ออะไร
ทีนี้ผมก็เล่นกิจกรรมไปแล้วก็
เออ
พี่รุ่นพี่ให้เต้น สักพักหนึ่งผมก็ทำกิจกรรมไป แล้วผมเห็น
เอาเห็นอะไรวะโอ้ตัดจบแบบละครไทย สำหรับคะแนนเรื่องนี้นะครับผมให้ไป10เต็ม10เลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกให้เต็ม5นั่นแหละนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เขาเล่าจากประสบการณ์จริงเนาะซึ่งก็ทำเอาแบบเราจินตนาการนึกภาพตามไปได้อะแล้วมันก็แบบน่ากลัวจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้เจอผีตัวเป็นๆแต่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอะกลับว่าไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเลยนะครับหลังจากที่เขาออกมาจากห้องน้ำแล้วซึ่งมันก็ มีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมเพื่อนอีกคนไม่รอที่ คนนี้เขาออกมาจากห้องน้ำอ่ะโดย การเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็ต้องรอกันแล้วปะจะไปไหนก็ต้องไปด้วยกันขนาดไปเข้าห้องน้ำยังชวนกันไปเลยทำไมตอนออกมาไม่ชวนกันออกมาแล้วก็ไม่รอกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็สงสัยอยู่นะครับผมแหมน่ากลัวมากนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 3 นี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าต่อจากนี้จะมี EP 4 EP 5 หรือว่าอะไรต่อจากนี้หรือเปล่านะครับผมกลัวว่ามันจะจบที่ EP ที่ 3 นี้นะครับเพราะว่าในคลิป TikTok อะไรผมก็ หาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเกี่ยวกับผีในเกม Free Fire นะครับผมถ้าจบในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันในรายการใหม่ซึ่งก็ผมคิดไว้แล้วว่าอยากจะทำคอนเทนต์ที่แนวหลอนๆเกี่ยวกับเกม Free Fire นี่แหละนะครับจะเป็นอะไรก็โปรดรอติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย